ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของออก้อน สอนเลข
วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทาง สาม ฮานอยวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ หก เจาะ สี่สาม สี่แปด สี่เก้า หกสาม หกแปด และ หกเก้า เม็ดเดียว สี่หก ชุด สาม ตัว สามสี่หก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยออกก้อนสอนเลข เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ